ตลอดไปไม่มีอยู่จริง หนึ่ง ในทุกความสัมพันธ์ในโลกไม่ว่าจะเพื่อน แฟน หรือกระทั่งครอบครัว เมื่อเรารู้สึกดีกับคนเหล่านั้นมากเท่าไหร่ เราก็มักจะพ่วงความหวังว่าความสัมพันธ์ที่ดีนั้นจะคงอยู่ตลอดไป เราจะรักและเป็นสิ่งดีๆให้กันแบบนี้ตลอดไป สอง หลายคนจึงผิดหวังเมื่อเราพบกับเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนความตลอดไปของเรา เหตุการณ์ที่ผิดไปจากความหวังที่เราตั้งไว้ และเราจะยิ่งผิดหวังมากขึ้นเมื่อมันดันไปเกิดกับคนที่เรารักและไว้ใจมากที่สุด สาม ซึ่งคำว่าตลอดไปไม่ใช่ไม่มีมันอาจมี เพียงแต่เรายังไม่เคยได้มีใครสัมผัสทั้งนั้น นั่นเพราะเราไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์ตรงหน้าจะคงอยู่ตลอดไปหรือไม่ สี่ ดังนั้นอย่าไปยึดติดกับคำว่าตลอดไปในความสัมพันธ์ จะรักกันตลอดไป หรือกระทั่งจะเกลียดกันตลอดไป หรืออะไรก็ตาม เพราะเราไม่มีวันรู้เลยว่าจะมีอะไรที่จะตลอดไปหรือไม่ จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของเรา ห้า คนคนนี้หรือคนกลุ่มนี้จะยังอยู่ไหมในวันสุดท้ายของเรา เขาพร้อมที่จะคงอยู่อย่างตลอดไปตราบจนเส้นทางสุดท้ายของเราหรือไม่ ไม่มีใครรู้เลย หก เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ ไม่ใช่เมื่อวานหรือพรุ่งนี้ แต่อยู่ที่วันนี้เราได้ทำหน้าที่ เราได้มอบความจริงใจ และเราได้ทำทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์ของเราได้ดีมากพอแล้วหรือยัง ถ้าคำตอบคือใช่ คำว่าตลอดไปก็ไม่สำคัญ เจ็ด ต่อให้เขาไม่ใช่ตลอดไปของเรา แต่อย่างน้อยสิ่งที่เราทำทั้งหมดไม่ว่าจะดีหรือเลวก็จะอยู่ตรงนั้นตลอดไป คำว่าตลอดไปอาจจะไม่ได้หมายถึงอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า แต่ความทรงจำต่างหากที่จะคงอยู่กับเราตลอดไป แปด แค่ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ จะดีกันบ้างหรือทะเลาะกันบ้างมันก็คือเรื่องปกติของทุกๆความสัมพันธ์ ส่วนจะตลอดไปหรือไม่นั้น มันเป็นเรื่องของอนาคตที่ไม่มีใครรู้ ตลอดไปไม่มีอยู่จริง ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ให้ดีที่สุดกับความสัมพันธ์ตรงนี้ก็พอ
เป็นยังไงบ้างคะ บันทึกของตุ๊ด ธารา ชาแนล นำบทความบันทึกของตุ๊ด มานำเสนอท่านผู้ฟัง อาจจะได้แง่คิดดีๆกับคำว่าตลอดไปไม่มีอยู่จริง ธารา ชาแนล ก็ขอเพิ่มเติมกับคำว่าตลอดไปไม่มีอยู่จริง ไม่ว่ากับอะไรทั้งนั้น อย่าคาดหวังคำว่าเหมือนเดิม อย่ายึดติดกับคำว่าไม่เปลี่ยนไป ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาทั้งนั้น และที่เปลี่ยนง่ายและเร็วที่สุด ก็คือจิตใจของมนุษย์นี่แหละ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่ายังไงกันบ้างคะ จริงอย่างเขาว่าหรือเปล่า เปลี่ยนง่ายและเร็วที่สุดก็คือใจของมนุษย์เรา เพราะฉะนั้นทำอะไรก็อยู่อย่างมีสติคิดให้รอบคอบนะคะ ผูกพันแค่ไหน ถึงเวลาก็ต้องปล่อยอยู่ดี โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ต่อให้รักกันมากแค่ไหน คบกันมานานแค่ไหน สุดท้าย ถ้าถึงจุดจุดหนึ่ง ที่มันไม่ใช่ที่ของเรา สุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดี รักตัวเองให้มาก อย่าคาดหวังกับใคร เนื่องจากคำว่าตลอดไป มันไม่มีอยู่จริง หยุดคาดหวังกับสิ่งที่ยังไม่ถึง ตั้งสติทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุดกันนะคะ ธารา ชาแนล ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ทำความดี อย่ายึดติดกับสิ่งที่ผ่านมา ทำปัจจุบันของเราให้ดีกัน จงอย่าคาดหวังใดๆ ให้ใจเราเป็นทุกข์ จงจำไว้ว่าคำว่าตลอดไปไม่มีอยู่จริง ทุกสิ่งล้วนครอบครองได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น สัตว์โลกเกิดมาเพราะกรรม จึงทำให้บุญวาสนาบารมีแตกต่างกัน สวยหล่อจนรวย ทุกข์สุข แตกต่างกัน เพราะสร้างบุญบาป หรือทำความดี ทำความชั่วมาต่างกัน แต่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ในทางที่ดีได้ ด้วยการละเว้นจากความชั่ว และให้มุ่งมั่นตั้งใจทำแต่ความดีในปัจจุบันไว้กันนะคะ สุดท้ายแล้ว คนที่จะอยู่กับเรา และพาเราผ่านในทุกๆเหตุการณ์ ก็คือตัวเราเอง ธารา ชาแนล ยังเป็นกำลังใจให้ทุกคน ใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุข และหมั่นทำความดีไว้นะคะ เพราะในแต่ละวันชีวิตต้องเจอบททดสอบมากมาย อ่อนแอก็แพ้ไป ส่วนคนที่ไหวก็ไปต่อ จะสู้หรือจะท้อขึ้นอยู่ที่ว่า อยากไปต่อหรือพอแค่นี้ กับวันนี้ ธารา ชาแนล ก็ขอนำบทความดีๆ มานำเสนอท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย